วันนี้สาววิเสนอเมนูผัดเส้นเล็กค่ะ ก่อนอื่นกดติดตาม Subscribe สาววิคนบ้านๆด้วยค่ะ เตรียมเครื่องก่อนค่ะ นี่คั่วพริกแห้งค่ะ แล้วก็เอามาโขลกค่ะ โขลกให้ละเอียดนะคะ โขลกให้ละเอียดเลยนะ ใส่หอมแดงลงไปค่ะ โขลกเข้ากัน พอโขลกได้เข้ากันแล้วนะคะ ก็ได้เครื่องนี่ขาดไม่ได้ค่ะ เส้นหมี่เล็กค่ะ เส้นก๋วยเตี๋ยวนี่เอง ถั่วงอก เริ่มเลยนะคะ ตั้งกระทะค่ะ น้ำมัน ใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมันลงไปปุ๊บ ใส่หมูผัดค่ะ หมูผัดเป็นหมูชิ้นค่ะ วันนี้สาววิใช้หมูชิ้นค่ะ แล้วแต่บางคนจะสะดวกนะคะ เป็นหมูสับหรือว่าเป็นไข่เป็นกุ้งก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกผัดใส่เครื่องลงไปค่ะ ผัดให้หอมๆเลย เติมน้ำนิดนึง พอขลุกขลิกค่ะ แล้วเราก็ปรุงรสค่ะ ผัดหมี่เส้นเล็กของเรานะคะ ขอเป็นหวานนำค่ะ รสชาติผัดหมี่ค่ะ ใส่น้ำตาลเยอะหน่อย น้ำตาลแล้วก็ซอสปรุงรส ซอสหอย ซอสซีอิ๊วดำค่ะ น้ำปลานิดนึง เติมน้ำนิดนึงค่ะ ให้พอเป็นน้ำขลุกขลิกค่ะ พอได้น้ำซอสลงไปแล้วนะคะ เราก็เร่งไฟค่ะ แล้วผัดซอสให้หอมๆ ให้มีรสชาติที่เราต้องการค่ะ นี่ค่ะ พอได้น้ำซอสรสชาติที่เราต้องการแล้ว ใส่เส้นลงไปค่ะ เส้นก๋วยเตี๋ยวเล็กนี่เองค่ะ เส้นเล็ก สาววิใช้เส้นเล็กค่ะ แล้วเมื่อเราใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็ผัดให้น้ำซอสค่ะ เข้ากับเส้นค่ะ ผัดให้น้ำซอสแห้งเลยนะคะ ให้น้ำซอสของเราเนี่ยค่ะ รสชาติเข้าไปกับเส้นค่ะ ได้ที่แล้วใส่ผักลงไปค่ะ ต้นหอมกับถั่วงอกนั่นเองค่ะ เรียบร้อยค่ะ เพื่อนๆลองทำตามดูนะคะ สวัสดีค่ะ